บรรยายก่อนฮอนบันนี้โตของฉันมันลิกากำลังบ้าเพ้อเปิน
แม่กลับมาตอนนี้สู่วงการหมอลำตั้งแต่รัตนศิลป์มาตอนนี้จักปีแล้วแม่
รวมกับปีนี้เป็นปีที่5ค่ะ
แป๊บเดียวเนาะ5 ปีนะ
แป๊บเดียวอีหลีค่ะ
ล่ำเรื่องต่อก่อนเป็นแบบไหนของแม่บทบาทของแม่ฮะ
อ๋อบทบาทของแม่วันนะคะก็คือ อายุปานนี้ที่เป็นนางเอกก็บ่คือ มาในฤดูกาลนี้นะคะ อาจจะว่าคือเก่าปานไหนเพราะว่า
เอาไปยัง
เฒ่าลง
พี่น้องครับผมตำนานยังมีลมหายใจอีกหนึ่งคนจากคือคุณแม่แสงอรุณบุญยูสวัสดีครับคุณแม่ฮะ
สวัสดีจ้า
อัปเดตชีวิตกันหลังเวทีแน่กันแล้วกันคุณแม่ฮะฤดูกาลปี67ฮอดปี68กับเสียงอีสานคือเก่าเป็นบ่ครับ
ยังคือเก่าค่ะยังเหนียวแน่นคือเก่านะคะแม่แสงอรุณเนี่ย
เออ
ห่างหายไปโดนแต่จริงแต่ว่าแต่ยังคิดฮอดแม่นกคิดฮอดวงเสียงอีสานเฮาตลอดเวลานะคะ
เออ ครับ เดี๋ยวนั้นถ้าเกิดย้อนกลับไปมันมีส่วนหนึ่งที่แม่พักเนาะแม่พักไปจักปีเอาดีกว่าแม่กลับมาตอนนี้สู่วงการหมอลำตั้งแต่รัตนศิลป์มาตอนนี้จักปีแล้วแม่
รวมกับปีนี้เป็นปีที่5ค่ะ
แป๊บเดียวเนาะ5 ปีนะ
แป๊บเดียวอีหลีค่ะอยู่น้ำละตา3 ปีนะคะเรามาอยู่น้ำเสียงอีสานปีนี้ฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่2 แล้วนะคะ
เออ เอ อแล้วก็อยู่ก็แปลว่าเขาเรียกว่ายังก็เป็นอีกหนึ่งโลโก้ของเสียงอีสานคือกัน
กะแมนด้วยจ้าแต่ว่ากะอยากให้แฟนเพลงนะคะให้โอกาสแสงอรุณนำนะคะบางที
เออ
อาจ มาในฤดูกาลนี้นะคะ อาจจะว่าคือเก่าปานใดเพราะว่าเฒ่าลง
เอาไปยัง คุณผู้ชมจะว่ายังสวยคือเก่าอยู่ยังงามคือเก่าอยู่
เพราะว่า อายุหลายขึ้นในบ้านนี้มันก็แบบว่ากะสิห่วงว่าโอ๊ยเฮ็ดจังไหนจังสิแต่งหน้าคือเด็กน้อย
เอ อแม่ฮะปีนี้โชว์เด็ดๆของแม่มีอย่างแน่
อ๋อมีเพลงอัลบั้มชุดใหม่นะคะ
อืม
ชื่อเพลงสำคัญกินดองสำรองกินน้ำตานะคะเป็นผลงานใหม่ของแม่แสงอรุณเอง
เออคุณแม่อ่อนเองแม่อ่อนต้องบอกว่าอะไรหลายๆตำนานเนาะข้อมูลมากไม่อยากรักฮักพังเราสงกรานต์มิเตอร์บอฤดูกาลนี้มีบอ
มีค่ะแน่นอนเลยก็คือเพลง เวลาลองให้เรียกแขกนะคะก็คือของมันนอกก็อยากรักนะคะแล้วก็
เออ
ในช่วงรับเรื่องตะกอนกับที่มีเพลงรักพังหลังสงกรานต์ติดสอยหอยตามมานั่งค่ะ
เออ นี่ปีนี้คุณแม่ฮะล่ำเรื่องต่อก่อนเป็นแบบไหนของแม่บทบาทของแม่ฮะ
อ๋อบทบาทของแม่วันนะคะก็คืออายุปานนี้ที่เป็นนางเอกก็บ่คือ ก็เดี๋ยวเป็นแม่พญานะคะ
ว่าไม่ได้พี่น้องครับผมท้าฟอนฟอนเซิร์นบอกฟอนเซิร์นเออ
จากอ๋อควันสินแคมนะคะ
เออฟอนสิแค่ไปเออ นี่แอบเป็น ติดตามคุณแม่ใน Facebook ตลอดเวลานะฮะเอาเป็นเดียวกับแม่ฤดูกาลนี้กับการรับเรื่องต่อก่อน
อ๋อแล้วมันตะกอนกะมันกะท้าทายแบบว่าได้เป็นแม่นะคะได้เป็นแม่พญาก็คือว่าจะแบบว่า
อืม
ก็พอใจในบทตำแหน่งเจ้าของนะคะเพราะว่าเขาต้องแสดงให้มันสมวัยเฮา
เออ เออแม่ถ้าเกิดให้ย้อนกลับไปอีกหนึ่งก่อนล่ำที่ยังเป็นตำนานอยู่ของแม่สักก่อนนึงได้บ่
อ๋อได้จ้า
เออมา
เอาก่อนใดเอามันจะมีสองเรื่องนะคะ
อ่ะ
จะเอามันลิกาหรือจะเอาคู่คำหอม
เอามาริกา
มันลิกานะคะ
มาริกาต้องเข้าเพราะว่าวงเวียนชีวิต2024กลับมาเออ
จ้ะ เอานะคะเอาเล่าก่อนสั้นๆให้ฟังนะคะ
อ่ะครับผมแม่เอาเลยฮะ
บรรยายก่อนฮอนบันนี้โตของฉันมันลิกากำลังบ้าเพ้อเปิน เดี๋ยวนี้ลงมาค้นหัวใจวนกวงเตอเธอ นั่นบลันตา เด็ดฉัน อ้ายนั่นเป็นแม่น้ำน้องขอลองไปเป็นเฮือ เจ้าเป็นเสือน้องขอเป็นดงหกงูข้าหน้าแล้วไหม เจ้าเป็นไม้ น้องนี่ขอเป็นไฟ อ้ายเป็นพื้นแพ้ลายน้องของอ้ายสิขอ หอม เจ้าเป็นลมน้องขอเป็นวาวหน่อยลอยฟ้าคู่กัน ยศติกาบอนบันโจก่อนค่ำก่อนตอนนี้หนีไปพักฉากลุ้นเนสิมา พอ
พี่น้อง20 กว่าปีกับ20 กว่าปีกับ30 ปีเลยไป
จ้า
ต้องบอกว่าเป็นก่อนล่ำที่พี่น้องครับผมว่าแตกต่างจากในซีดีเลยแม่ต้องไปใช้ต่อบอ
ไปต่อเดี๋ยวค่ะ
ไปต่อเอาแม่ทิ้งท้ายเนี่ยกันแล้วกันก็ผลงานเพลงแม่เพราะว่า
อ๋อ ก็ฝากผลงานเพลงใหม่นะคะเพลงใหม่ของแสงอรุณบุญยูนะคะก็คือเพลง สำคัญกินดองสำรองกินน้ำตานะคะก็ฝากหลายผลงานเพลงที่ได้ บันทึกแผ่นเสียงมานะคะทั้งเพลงเก่าเพลงใหม่นะคะใส่กดไลค์กดแชร์ให้แสงอรุณน้ำได้จ้า
ครับ รวมถึงหนาเวทีไปเจอแม่ยุไซกับสามารถทักทายได้
สามารถทักทายได้นะคะเขามาหาหลังเวทีก็ได้ค่ะมาถ่ายรูปใช่อย่างแม่ enjoy ตลอด
เจอกับคุณแม่อ่อนแสงอรุณบุญอยู่ใดพี่น้องครับผมหนึ่งในตำนานของเสียงอีสานวันนี้อัปเดตกันในข้าวเดียวพี่น้องครับขอบคุณแม่หลายๆด้วยแม่ครับ
จ้า จ้า ว่าอย่างจ้า
หลายๆครับ